ค่ะสำหรับขั้นตอนที่ทุกท่านรอคอยก็คือการปริ้นเกียรติบัตรก่อนอื่นบอกเลยนะคะ เกียรติบัตรจะสามารถเข้ามาปริ้นได้ในวันทำการถัดไปค่ะ อย่างเช่นกิจกรรมนี้คือวันมาฆบูชา 26 กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องรอค่ะ นอนหลับไปเลย พรุ่งนี้เช้าวันที่ 27 ตื่นมานะคะ สักบ่ายๆ ค่อยเข้ามาปริ้นนะคะ ให้แอดมินทำการเชื่อมข้อมูลซูมกับหน้าเว็บก่อน แล้วถ้าเกิดว่าท่านใดทำตามกติกาคือ อยู่ครบ 20 นาทีขึ้นไป หรือ 30 นาทีขึ้นไปเนี่ย ก็จะสามารถปริ้นเกียรติบัตรได้ ไม่เป็นปัญหานะคะ ถ้าเข้าแล้วหลุดเข้าแล้วหลุด เราก็จะเอามารวมกันให้ค่ะ บางท่านเน็ตไม่ดีใช่ไหมคะ เข้าได้ 5 นาทีเอาเด้งออกอะเข้าใหม่ เราก็จะเอายอดสะสมที่เกิน 20 นาทีค่ะ มาใส่ในระบบ เพื่อให้ระบบเช็คว่าคนนี้สามารถปริ้นเกียรติบัตรได้เพราะทำตามกติกาค่ะ กติกาก็ยังไม่ได้หมดเพียงแค่จำนวนนะคะจำนวนนั้นนะคะ กติกาข้อที่ 2 ก็คือเราต้องทำการแคปรูปภาพของเราระหว่างร่วมกิจกรรม เดี๋ยวจะมีให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ มาหน้านี้ก็นี่เลยค่ะ คลิกสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ถ้าเราล็อกอินอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะคะ หน้านี้นะคะ เลื่อนลงมาเลย เราจะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 กันแล้วค่ะ ก็คือการคลิกส่งปุ่มความประทับใจ เราต้องส่งความประทับใจ บอกความประทับใจที่อยากแบ่งปัน ด้วยจิตที่เมตตาของเรานะด้วยจากใจจริงเลย เราอยากแบ่งปันความรู้สึกดีๆอะไรจากการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถบอกได้ค่ะ แล้วก็อย่างที่2นะคะ รูปค่ะ อย่าลืมรูปที่แคป อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ภาพที่จะใช้แคปนะคะ ก็ต้องเป็นภาพลักษณะนี้เนาะ เพราะว่าเราก็มี AI ในการอ่านค่าภาพเหมือนกันนะคะ อย่าลืมแคปภาพตัวเองกับเทียนเนาะ จะได้แบบว่าอ่านค่าง่าย ๆ อย่างนี้เลยนะคะเสร็จแล้วมานี่ค่ะ เราเข้าร่วมกิจกรรมวันไหน เราก็คลิกส่งความประทับใจในวันนั้นนะคะสมมุติพิมพ์ไปได้เลยนะคะ ที่เข้าร่วมค่ะ จะไปชวนคนอื่นมาเข้าร่วมด้วย จะได้เป็นบุญของตัวเองนะคะ ความพึงพอใจก็ใส่ไปนะคะไฟล์1หรือ2ไฟล์ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ นี่นะคะ ระบบกำลังประมวลผลการเข้าร่วมกิจกรรมของท่าน กรุณาเข้ามาในวันถัดไปเพื่อพิมพ์กิตติบัตรนะคะ รอค่ะ สมมุติอันนี้คือวันถัดไปแล้วเนาะ เห็นไหมมันจะขึ้นเลยเนี่ยเข้าร่วมซูม0นาทีเนี่ยนะคะ คือถ้า0นาทีนี่ก็คือไม่ได้เนาะ ต้อง 30 20 นาทีขึ้นไปนะคะ ถึงจะสามารถพิมพ์เกียรติบัตรได้ค่ะ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าอันนี้คือ 30 เนาะ คุณก็สามารถคลิกที่พิมพ์เกียรติบัตรได้เลยค่ะ พอคลิกที่พิมพ์เกียรติบัตรปุ๊บ มันจะดาวน์โหลดเกียรติบัตรให้อัตโนมัติเลยค่ะ